สวัสดีนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดเผ็ดเนื้อหอยลายใส่หน่อไม้นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำกระเทียมมาทุบก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะทำให้เราแกะเปลือกกระเทียมได้ง่ายนะครับ จากนั้นก็นำพริกมาเด็ดนะครับผมจากนั้นก็นำพริกกับกระเทียมเนี่ยลงไปตำนะครับ ตัวนี้ตำให้แหลกพอประมาณนะครับ ไม่ต้องแหลกมากนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปผัดเนี่ยมันจะได้ไม่ออกรสชาติเผ็ดมากจนเกินไป หรือถ้าใครชอบเผ็ดก็ตำให้ละเอียดได้เลยครับ เปิดเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันสักเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ซอยใบมะกรูดเตรียมเอาไว้ลงไปผัดนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเนี่ยเราก็นำพริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้เนี่ยลงไปผัดให้กระเทียมเป็นสีเหลืองหอมนะครับ จากนั้นก็ใส่พริกแกงแกงเผ็ดลงไปผัดนะครับ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีจนพริกแกงเริ่มส่งกลิ่นหอมเนี่ยเราก็ใส่เนื้อหอยลายลงไปปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่รสดีสักเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลสักเล็กน้อยถ้าคนชอบกินหวานนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ให้เนื้อหอยสุกในระดับหนึ่ง จากนั้นเราก็ใส่หน่อไม้ที่เราขูดไว้แล้วเนี่ยลงไปนะครับ ลงไปผัดไปเรื่อยๆ จนหอยเราเริ่มสุกดีนะครับ ก็ใส่โหระพาพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ใบมะกรูดซอยลงไปผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ เมนูนี้ก็ทำกินได้ง่าย ๆ มากเลยนะครับ สามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยากให้ทำเมนูไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วพบกันใหม่ครับผม